ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ผมนึกว่าเขาคัดแต่เศรษฐีมาฟัง เพราะคนเป็นหนี้เยอะเหมือนกัน คนเป็นหนี้ ฟังทางนี้ ใครเป็นหนี้ผ่อนบ้าน ไม่เกินห้าล้านบาทฟังดีๆใครเป็นหนี้ผ่อนรถไม่เกินแปดแสนบาทฟังทางนี้ ใครเปิดบริษัทเป็นกิจการขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี แล้วเป็นหนี้อยู่ไม่เกินห้าล้านบาทยิ่งต้องฟัง รัฐบาลนายกอิง ประกาศนโยบายคุณสู้ เราช่วย เขาทำอะไรกันครับคุณสู้เราช่วยเนี่ย สามปีจากนี้ไปถ้าเข้าโครงการทุกเดือนไม่ต้องหักดอกเบี้ย ประธานโทษเดี๋ยวงงไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย แล้วจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยใครจ่าย รัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยแทนประชาชน เอาเงินมาจากไหนจ่ายแน่นอนไม่ใช่เงินผมครับ ผมได้วันละสามร้อย แต่เอาเงินค่าธรรมเนียม ที่เวลาเราทำธุรกรรมกับธนาคารเขาหักเอาไว้เนี่ยหักจากตรงนั้นมาครึ่งหนึ่งมาจ่ายดอกเบี้ยให้ประชาชน เอ้าถ้าหมายเลขสองจากพรรคเพื่อไทยสลักจิตติยะไพรัชมีคะแนนนำห่าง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 ขาดลอย แม่ทำเหมือนครับ ทำซะชื่นใจ ทำซะมาแน่ อีกทีนะ นี่พี่จิ๋มแกเคลิ้มด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรับผิดชอบกันให้จริงๆนะครับเอาอีกทีอีกที สำหรับขณะนี้รายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการผู้สมัครนายกอบจเบอร์สองจากพรรคเพื่อไทยสลักจิตจิระไพรัตติยะไพรัชนำห่างแบบขาดลอย โอ้โหยิ่งซ้อมยิ่งดีครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ที่เป่านกหวีด ได้ยินเสียงนกหวีดผมใจคอไม่ค่อยดีครับ คราวที่แล้วสิบปีมาได้แล้วเขาเป่าเป่ากันอย่างเงี้ยอยู่ๆเขาเอารถถังออกมาแล้วคลุมหัวผมไปมัด เราต้อนรับโห่ร้องด้วยเสียงเข้มแข็งเลยนะครับ พี่น้องอาจจะบอกว่ามารอทักษิณอยู่ สามสี่ ชั่วโมงพี่น้องครับนายกทักษิณรอจะเจอพี่น้องสิบเจ็ดปีแล้วครับ ลัทธินาคาอยู่มาสิบเจ็ดปีเหมือนกันครับ แล้ววันนี้มาก็ตั้งใจจะมาเจอพี่น้อง ดังนั้นท่านมานี่จะอู้กำเมือง คนเมืองคุยกับคนเมืองเนี่ย ให้มันคึกคักเข้มแข็งนะครับ คราวที่แล้วบางคนให้ผมวิเคราะห์ ว่าทำไมเชียงรายพรรคเพื่อไทยเลยพลาดไปบางเขต ผมว่าความจริงไม่พลาดนะคนเชียงรายยังรักเพื่อไทยทั้งจังหวัดนี่แหละแต่ว่าบังเอิญเผลอใจ นึกว่าชนะแน่ ก็เลยนอนบ้าน ไม่ออกมากา มั่นใจว่าเพื่อไทยชนะแน่นอนก็เลยตอนยอนตาตอน เสียงโห่ร้องต้อนรับนายกทักษิณชินวัตรดังๆครับ
ใส่เสื้อเหลืองมาเลยนะคะวันนี้
เบอร์อะไร เบอร์อะไร พี่น้องที่เคารพครับ เพิ่มเสียง พี่น้องที่เคารพครับขอเชิญพบกับนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในหัวใจประชาชนตลอดครับนายกทักษิณชินวัตรครับ
ก่อนอื่นสู่มาจะเริ่มมาช้าไปหน่อย ฮ้อนก็ฮ้อนยังอุตส่าห์รออยู่ยิ่งดีนะครับขอบคุณจัดหนัก พี่น้องชาวเชียงรายครับ
เจ้า
ดีใจที่มาปักแห่งเครื่อง
ยังเหมือนเดิมเนาะยังแบบแกเลยยังแบบแก
มาได้ปะกันจักเมิน คือเติมหากันม่วงออก วันนี้ดีใจ ได้มาปะพี่น้อง
ดีใจขนาด
เนี่ย ล่มมานะ ยังหมายอีกเนี่ยแต่ว่าดีใจพี่น้องอุตส่าห์รอ
ขออนุญาตขยับไปด้านหลังกล้องถ่ายทอดสด
เที่ยงแล้ว
กล้องกล้องถ่ายอยู่ครับ
รออยู่ พี่น้องครับ
นั่งลงนะครับถ้ามันนั่งลง
ผมหายไป หายไปสิบเจ็ดปี พี่น้องคือเตือนหาผมห้องก่อน
คือเตือนเจ้า
ผมคือเตือนหาพี่น้องนะ
หนึ่งกุมภาเลือกเบอร์หยัง เบอร์หยัง เบอร์หยัง เลือกเบอร์สองสลักจิตยาไพรัตน์ได้นายกทักษิณมาช่วยยาการดีต่อ เพราะฉะนั้นเลือกเบอร์อย่างครับ โอ้โหเก่งขนาดเลขที่ออกนะครับเบอร์สองนายกอบจครับและสจนะครับ แน่ดีๆนะครับที่มีเป็นสจจากพรรคเพื่อไทยนะครับ จากพรรคเพื่อไทยต้องเพื่อการทำงานอบจเชียงรายครับ จะได้ไล่รอยต่อนะครับ จากส่วนกลางมาสู่ท้องถิ่นครับ อย่าลืมนะครับบัตรสีเหลืองกา เบอร์สองบัตรสีเหลืองนายกนะครับกาเบอร์สองครับ ส่วนบัตรสีม่วงนะครับในแต่ละเขตนะครับในพอดีๆสจต้องพรรคเพื่อไทยตะวันนะครับสจพรรคเพื่อไทยตะวัน โอ้วันนี้ หมู่เรามีความสุขกันเนาะนะครับวันนี้ นายกทักษิณชินวัตรนะครับมาเอลหาพ่อแม่พี่น้องนะครับในจังหวัดเชียงรายครับและเดี๋ยวจะได้เดินทางไปที่ อำเภอพานต่อนะครับจะไปพบปะพี่น้องอำเภอพาน โอ้ ค่อยๆกันออนนะครับค่อยออนนะครับแล้วก็พอรถดีๆนะครับข้ามถนนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ มาฟังการปราศัยนะครับของ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับ สลักนิตยเพรัตน์เบอร์สองนะครับจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ผู้สมัครสจนะครับจากพรรคเพื่อไทยครับ ครับสำหรับท่านที่อยู่ในสนามนะครับเก้าอี้นะครับขอช่วยกันเอาไปไว้ทางข้างสนามครับนะครับเพราะว่าผมเบิร์ดเขาจะมีแข่งฟุตบอลแข่งกันเนาะต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขยะนะครับเอาไปทิ้งกันนอกทุกครับนะครับ ในส่วนของการ อันนักข่าวท่านใดนะครับลืมไมค์ไวเลสลนไว้นะครับติดต่อครับได้ที่พิธีกรเนอร์ ครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ เข้าคูหาบัตรสลักจิตติแพทย์ติยเพรัตน์กับได้พรรคเพื่อไทยไปยาการให้พี่น้องนะครับในจังหวัดเชียงรายในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับ และที่สำคัญนะครับมีนายกแล้วก็ต้องมีสจนะครับเลือกสจนะครับเลือกสจตีมาจากพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อให้การทำงานนะครับของท้องถิ่นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการประสานงานจากส่วนกลางมาสู่ท้องถิ่นครับ ในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยครับ นโยบายต่างๆนะครับนโยบายดีๆที่ ผู้สมัครนะครับนายกอบจเชียงรายครับสลักติยะไพรัชครับ หมายเลขสองนะครับในนามพรรคเพื่อไทยนะครับ มีนโยบายดีๆเข้ามามากมายและที่สำคัญครับมีคู่ ในการทำงานนะครับรับรองว่าทุกๆนโยบายนะครับจะมีการได้รับการสนับสนุนนะครับมีการพัฒนาแล้วก็มีการขับเคลื่อนนะครับไปในทิศทางที่ดีครับ วันนี้เราได้หันพลังนะครับของพี่น้องนะครับชาวเชียงรายนะครับที่มา ร่วมนะครับในเวทีปราศรัยนะครับของผู้สมัครนายกอบจเชียงรายนะครับในนามพรรคเพื่อไทยเบอร์สองนะครับสลักวิทยาไพรัชครับ